ใครสนใจรถกระบะเข็บไม่ควรพลาดคลิปนี้นะคะ วันนี้น้องแป้งจัดคันนี้มาให้แล้วค่ะกับ TOYOTA REVO CAB 2.4 ENTRY ปี 2022 ค่ะ เลขไมล์แค่ 30,000 เท่านั้นเองนะคะ มีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแป้งนะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้น้องแป้งมาพร้อมกับคันนี้เลยนะคะสำหรับสายกระบะเข็บนะคะ พี่ๆค่ะน้องแป้งก็จัดคันนี้มาให้ค่ะ กับ TOYOTA REVO CAB 2.4 ENTRY นะคะ เป็นปี 2022 แล้วไมล์แค่ 30,000 เท่านั้นไมล์น้อยมากค่ะพี่ๆนะคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องแป้งพาไปชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยว่ามีอะไรบ้าง นอกจากมีสีขาวแล้วนะคะ มีทั้งสีบรอนซ์นะคะ สีเทาดำเราก็มีให้นะ พี่ๆสามารถเข้ามาดูรถกันได้นะคะ โอเค ไม่เป็นการที่จะไปเสียเวลาเนาะเดี๋ยวน้องแป้งพาไปชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆค่ะก็จะได้เป็นโฉมหน้าหมูป่าลอยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ปีใหม่เนาะก็จะได้เป็นโฉมหน้าหมูป่าแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะกระจังหน้าของเขาก็จะได้เป็นสีดำค่ะ ครอบด้วยโครเมียมนะคะ นี่เลยนะ ไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นไฟหน้าฮาโลเจนค่ะ พี่ๆดูนะ โคมไฟใส่กิ๊กไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขีดข่วนเลย สภาพดีมากนะคะเนาะเป็นปี 2022 ก็จริงแต่สภาพดีมากๆเลย ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ก็ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ ของเรานะไม่มีเก็บไม่มีเปลี่ยนฝากระโปรงให้นะคะ ไม่มีในส่วนของทำสีทั้งแถบไม่มีแน่นอนนะคะ อาจจะมีเก็บสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ถามว่าทำทั้งแถบแบบนี้มีไหมไม่มีแน่นอนค่ะ อันนี้ก็คือรับประกันให้นะคะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านข้างของเขาเนาะก็จะได้เป็นตัวแม็กอลลอยนะคะนี่แม็กอลลอยเดิมโรงงานค่ะ ส่วนในส่วนของยางเนาะก็เปลี่ยนเป็นยางดันลบให้ค่ะ ยางเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยค่ะพี่ๆค่ะถัดมาด้านข้างนะคะ นี่เลยไฟเลี้ยวติดกระจกนะคะ แล้วคันนี้เนาะเขาดีไซน์มาแบบสีตัดกันนะคะ เพราะว่าฝาครอบกระจกเขาจะได้เป็นสีดำนะคะพี่ๆค่ะตัดกับสีตัวรถสีขาวนั่นเองค่ะ นี่มือจับก็เป็นมือจับสีดำด้านนะคะ เดี๋ยวแป้งเปิดไปชมภายในนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเปิดตะเข็บด้วยนี่ให้พี่ๆเห็นกันทุกจุดเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ในส่วนของเม็ดอาร์คกันก่อนเลยค่ะพี่ๆค่ะเม็ดอาร์คก็รูกลมเรียงตัวสวยงามนะคะ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะพี่ๆหัวน็อตต่างๆนะคะ ก็คือสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะคะ ให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะนี่ทุกจุดเลยนะ ทั้งในส่วนของ ด้านหน้านะคะ แล้วก็ทั้งในส่วนของเข็บนะคะพี่ๆค่ะแผ่นเพลทของเราก็มีมาให้นะคะนี่ เป็นยังไงกันบ้างคะสามารถตรวจสอบได้นะคะพี่ๆค่ะในส่วนของตะเข็บเนาะก็เปิดได้ถึง 90 องศาเลยนะนี่สวยมากนะคะคันนี้มันเป็นมีสีขาวนะคะพี่ๆค่ะสีเทาดำแล้วก็จะมีสีบรอนซ์นะคะพี่ๆค่ะก็แล้วแต่พี่ๆเลือกเนาะนี่เลยนะคะตะเข็บก็จะเป็นสี two-tone ค่ะสีเบจตัดกับสีดำลำโพงมีมาให้นะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำก็มีมาให้ ถือว่าภายในก็มีลำโพง4ตำแหน่งนะคะพี่ๆค่ะมีลำโพงให้ถึง4ตำแหน่งเลยเดี๋ยวแป้งพาไปชมด้านหลังกันบ้างคันนี้แม็กไลเนอร์ก็มีมาให้นะคะพี่ๆค่ะส่วนมากเราก็ใส่ให้ทั้งหมดเลย เมื่อกี้ลืมแจ้งไปนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Z Edition นะคะ REVO CAB 2.4 นะคะนี่ Entry Z Edition นะคะพี่ๆค่ะสติกเกอร์ติดมาให้พร้อมนะคันนี้เขาใส่อะไรมาให้บ้างพี่ๆค่ะนี่กันชนหลังมีมาให้และที่สำคัญนะเขาใส่ในส่วนของเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะคะคันนี้ก็ได้เป็นเซ็นเซอร์หลัง4ตำแหน่งแบบนี้เลยนะนี่สวยๆแบบนี้เลยไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าถอยหลังไปแล้วจะมีปัญหาไม่มีแน่นอนค่ะเพราะเรามีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันบ้างดีกว่า นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแคปก่อนนะคะพี่ๆนะ โอเคนี่เดี๋ยวเริ่มกันที่เม็ดอาร์คกันก่อนเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะพี่ๆเม็ดอาร์คของเราดูกลมเรียงตัวสวยนะคะรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ สภาพเดิมๆค่ะพี่ๆค่ะหัวนงหัวน็อตก็สีเดียวกับตัวรถค่ะไม่มี รอยถอดนะคะพี่ๆค่ะนี่ไม่มีรอยปีนเกลียวอะไรเลยนะพี่ๆสามารถตรวจเช็คได้นะคะรอยแต้มสีจากโรงงานก็มีมาให้แน่นๆเลยเดี๋ยวน้องแป้งพาไปชมภายในกันนะคะ โอเคค่ะพี่ๆค่ะตอนนี้น้องแป้งก็นั่งในรถเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวจะมาชี้ทีละจุดเลยนะคะ ว่าอันไหนมันเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเริ่มมาที่แผงประตูกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆค่ะก็จะได้ตกแต่งภายในเป็นสีดำนะคะ เริ่มมาที่แผงประตูนะแผงประตูก็เป็นสีดำนะคะพี่ๆค่ะด้านพนักพิงวางแขนเนาะก็จะได้เป็นวัสดุแบบเป็นผ้านะคะพี่ๆค่ะ แล้วในส่วนของกระจกนะคะ ก็จะได้เป็นกระจกปรับออโต้นะคะ เดี๋ยวให้ซูมมาดูในส่วนของเลขไมล์สักนิดหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะคันนี้เลขไมล์32,000นะคะ อย่างที่น้องแป้งแจ้งไปต้นคลิปเลยนี่ของแท้ของเดิมนะคะพี่ๆค่ะไม่มีกรอไมล์แน่นอนค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยเนาะก็จะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เป็นพวงมาลัย power ค่ะพี่ๆหน้าจอก็ เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ เป็นหน้าจอ Android เนาะสามารถสัมผัสได้ปกติเลย วิทยุบลูทูธนะคะ USB iPod นะคะโทรทำได้ทั้งหมดเลยค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้จริงนะ ตรงนี้เป็นช่องเสียบ USB นะคะเขาก็มีมาให้ค่ะ ในส่วนของระบบ Air นะคะ ก็จะได้เป็น Air Manual นะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็มีในส่วนของ Power Outlet ให้ด้านหน้าถึง 2 ตำแหน่งกันเลยนะ ตรงนี้ก็สามารถวางสิ่งของได้นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะคันนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ สวยเดิมทั้งคันแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะนี่เบรกมือแบบก้านนะคะ ที่วางแก้วน้ำก็มีมาให้เนาะพนักพิงวางแขนตรงนี้ก็กว้างนะคะพี่ๆค่ะ ภายในนะก็สามารถจุของได้เยอะเช่นกันนะคะพี่ๆค่ะนี่ ในส่วนของคอนโซลรถนะคะพี่ๆค่ะก็จะตกแต่งด้วยสีดำนะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะพี่ๆค่ะทุกจุดเลยนะ ดูแลทำความสะอาดง่ายทุกจุดเลย เดี๋ยวขอให้ดูฝั่งนี้อีกนิดนึงนะคะนี่เดี๋ยวไปให้ดูฝั่งนี้นะ นี่ความเก๋ของเขานะคะ ถ้าลูกค้าวางแก้วน้ำที่แผงประตูไม่จุนะคะ นี่เอามาวางตรงนี้ได้นะคะ นี่ความสะดวกของเขานะคะพี่ๆค่ะก็คือเลิศนะ ถัดมานะคะ ขอชมในส่วนของเพดานกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ก็คือไม่มีรอยเจิมนะคะพี่ๆค่ะก็คือสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ดวงไฟนะคะ ก็ติดปกตินะคะพี่ๆค่ะ ในส่วนของช่องตรงนี้ก็สามารถใส่แว่นตาหรือว่าบิลเอกสารเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ถัดมาที่ตัวเบาะกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของเบาะนะคันนี้ก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าเดิมๆไม่มีรอยขาดไม่มีรอยตำหนินะคะพี่ๆค่ะสามารถชมกันได้เนาะเข้ามาชมกันได้หัวหมอนมีมาให้ครบนะคะ และคันนี้ก็เดินได้ด้วยสีขาวนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะพี่ๆคันนี้มีกล้องบันทึกให้ด้วยนะนี่เดี๋ยวไปให้ชมนะ กล้องบันทึกนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยนะ และเป็นกล้องเดิมด้วยนะคะพี่ๆค่ะนี่ไม่ต้องกลัวนะคะว่ามีอันตรายแล้วเราแบบไม่มีหลักฐานนะพี่ขานี่เรามีมาให้นะคะพี่ๆเดี๋ยวน้องแป้งพาไปชมแคปด้านหลังกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ มาต่อกันด้านหลังเลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆคนใดนะที่ขับรถเหนื่อยใช่ไหมคะสามารถจอดรถนะคะแล้วนอนพักด้านหลังได้เนาะเพราะด้านหลังของเขานะคะ นี่เลยก็จะได้เป็นเบาะนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะด้านเนี่ยไอชิ้นส่วนเนี้ยมันเป็นฟองน้ำนะคะ สามารถ เอาตัวนอนลงทับได้นะคะพี่ๆค่ะแล้วมันเป็นฟองน้ำนะคะ มันเป็นเบาะนุ่มนะคะพี่ๆค่ะก็ในส่วนของด้านหลังของฝั่งคนขับนะคะ หรือฝั่งผู้โดยสารเนาะก็มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะพี่ๆคนใดที่บรรทุกของเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าโดยสารนะคะ หรือว่าสัมภาระอะไรต่างๆนะ สามารถวางไว้ด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะคะพี่ๆค่ะแล้วของเราก็มีในส่วนของกระจกหลังละลายฝ้าให้นะคะ ตรงนี้นะคะก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นรอยขีดข่วนนะคะพี่ๆค่ะเพราะตรงนี้ก็เป็นวัสดุผ้าเช่นกันนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวจบกันทางด้านหลังแล้วเดี๋ยวเราไปชมในห้องเครื่องกันต่อนะคะพี่ๆนี่โอเคค่ะ เดี๋ยวเริ่มมาที่ฝากระโปรงกันก่อนเลย อันนี้ก็คือแท้เดิม นะคะพี่ขาฝากระโปรงแท้เดิมนะ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ หรือว่าหัวน็อตต่างๆนะ เดี๋ยวเริ่มมาที่หัวน็อตที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยค่ะ ก็คือสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะคะ ฝาน็อตที่แก้มด้านขวาก็เช่นกันนะคะพี่ๆขาสีเดียวกับตัวน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับเช่นกัน ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ ตัวซีลนะคะพี่ๆขาเนี่ยตัวซีลนะก็คือเดิมๆเช่นกันนะคะ กดแล้วก็มันจะเป็นรอยเล็บอย่างนี้นะคะ ก็คือซีลเดิมนะคะพี่ๆขาสติกเกอร์ก็มีมาให้นะคะ มีมาครบเนาะ แผ่นกันความร้อนของเราก็มีมาให้นะคะ รถเป็นปี 2022 แต่สภาพสวยเดิมนะคะพี่ๆขาสภาพสวยเดิมนะ ในส่วนของแก้มนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ คานนะคะ หรือว่าในส่วนของห้องเครื่องนะคะพี่ๆขาก็ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเนาะสภาพสวยเดิมสภาพดีนะคะ นี่รอยแต้มสีก็แน่นๆทุกจุดเลยค่ะพี่ๆขานี่สวยนะคะ สวยเดิม ในส่วนของน้ำมันเครื่องเราก็มีการเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ใช่เฉพาะน้ำมันเครื่องนะ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายให้ด้วยนะคะ พี่ๆขาโอเคค่ะ ใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็ทักหาน้องแป้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวแป้งขอปิดฝากระโปรงก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อนะคะ นี่ โอเคค่ะ เรียบร้อย นะคะพี่ๆค่ะเสรีไทยของเรามีถึง 3 สาขาเลยค่ะ สาขาใหญ่อยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกนะคะ สาขาที่ 2 อยู่ทางไปสนามบินเยื้องกับมหาวิทยาลัยตาปีเก่าค่ะ ส่วนสาขาที่ 3 อยู่ที่สี่แยกไฟแดงตาปานทางเข้าโรงเรียนภูธร8พี่ๆนะคะ สะดวกพื้นที่ไหนก็แวะเข้าพื้นที่นั้นได้เลยนะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ถามว่าซื้อรถได้ไหมซื้อได้ค่ะพี่ๆค่ะไม่ว่าพี่ๆจะอยู่จังหวัดไหนเนาะก็สามารถซื้อรถได้ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ หรือว่าจังหวัดใดของภาคเหนือพี่ก็ซื้อรถได้เช่นกัน แค่โทรหาน้องแป้งนะคะ 855766250 ค่ะน้องแป้งรับทุกสายถ้าไม่หลับนะคะ หรือว่าช่องทางการติดต่ออื่นๆนะคะ ของน้องแป้งไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้า เพจบ้านฟ้าบ้านแดงนะคะต่อพี่ๆ search คำว่าน้องแป้งเสรีไทยรถสวยนะคะน้องแป้งอัปเดตให้พี่ๆชมกันทุกวันเลย ไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือว่ารูปภาพนะคะสำหรับ Toyota REVO คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.4 Entry นะคะ รุ่น Z Edition หากพี่ๆสนใจก็สามารถติดต่อน้องแป้งเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะพี่ๆค่ะน้องแป้งให้ไปในส่วนของส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาทค่ะขับรถฟรี 90 วัน มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ มีขัดเคลือบสีใหม่ให้ฟรีทั้งคันค่ะ แล้วก็มีบัตร SRT Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน ไม่ว่าพี่ๆจะซื้อรถจากทางร้านเราไปเป็น 10 ปีหรือ 20 ปี ก็ยังฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานอยู่ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีบริการหลังการขายให้ด้วย ถามว่าบริการหลังการขายของเราคืออะไรคะ มีศูนย์บริการให้ค่ะพี่ๆ มีศูนย์บริการนะคะสำหรับลูกค้าของเสรีไทยนะ แล้วก็มีในส่วนของ ลูกค้าลืมน้ำมัน กรณีฉุกเฉินบนท้องถนนนะคะ กรณีฉุกเฉินบนท้องถนน ลูกค้าน้ำมันหมดนะคะลืมกุญแจไว้ในรถแบตเตอรี่เสื่อมยางอะไหล่มีปัญหานะคะ เรียกรถยกรถสไลด์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เป็นเวลา 2 ปีนะคะพี่ๆค่ะบอกเลยนะ รถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพดีเกรด A นะคะ แถมมีบริการเป็นของตัวเองให้ด้วยอย่างเงี้ยบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับพี่ๆคนใดนะที่สนใจในส่วนของ Toyota REVO 2.4 NT นะคะ รุ่น Z Edition คันนี้นะ ปี 2022 ค่ะ ไมล์ 30,000 ราคา 449,000 ก็สามารถติดต่อน้องแป้งเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้น้องแป้งขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ สวัสดีค่ะ